ปิดไป เปิดคลิปมาก็อาจจะแบบแปลกๆหน่อยนี่คือในห้องผมนะฮะ ส่วนนี้ตับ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  กล่องผมแกะไปแล้วแหละ เอ้ย M1911 อ่ะ เดี๋ยวขอเวลาตั้งกล้องครับมันนี่มันไม่เท่าไหร่เนี่ยเป็นแนวตั้งอยู่นะ เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมโอ้ย ต้องอย่าเตะขากล้องวันนี้ก็มาอยู่กับผมโฟนในช่องเด็กทีโฟนนะฮะเดี๋ยวกล้องมันเบลอเบลอวะขอเช็ดกล้องนิดหนึ่งนะ ก็โอเคแล้ว จัดให้มันตรงๆหน่อย มา วันนี้มาก็รีวิวอีกแล้ว ซึ่งเป็นการรีวิวอะไรนี่มันก็ กล่อง Double bell M1911 รถพลิกมาหนักชิบหายส่วนตรงนี้มีอะไร โฟกัสดิ โฟกัสดิ นี่ก็เป็นน่าจะเป็นคำเตือนนะฮะ18 ปีขึ้นไป อันนี้ก็ไม่รู้เพราะเป็นภาษาจีน ส่วนด้านหน้าก็ Made in China Scale 1:1 แน่นอนไฮอะไรไม่รู้ แล้วก็ เป็นรุ่น No 723 นะ M1911 นั่นแหละครับ เนี่ย โฟกัส โฟกัส เรามาลองเปิดกันเลยนะฮะ นี่ ตัวข้างบนกล่องก็รีวิวกล่องไว้แล้วแล้วกัน ก็แบบนี้ถือว่าแบบนี่ ของ Double bell นี่ก็จะดีตรงกล่องนี่แหละ มันมีแถมกล่องมาให้ เปิดเลยฮะ เปิดแล้วนี่ เปิดอีกนะ เรา เปิด แชบ เนาะ รู้สึกดูพรีเมียม แต่มันก็คือของจีน Double bell นี่คือเปิดครั้งแรก ครั้งแรกจริงๆนะฮะ ไม่ใช่โม้นะฮะ อันนี้คือแบบเพิ่งออกแกะกล่องมาใหม่ๆเลยนะฮะ ก็ กล่องอยู่ สำนักงานนะก็ เอามาจากสำนักงานเนาะ มา ตัวปืน นี่ยังซิปมาให้อย่างดี อย่างหนัก เดี๋ยวหนักเกินไปเปล่า เดี๋ยว ห่อจากในถุง เฮ้ย หนัก เฮ้ย หมดถุงนะฮะ ก็เอาไว้ก่อน เนาะ เอ้ย โคตรหนัก เฮ้ย หนักจัดๆนี่ก็คือจุกนะฮะจุกเซฟ ไว้กันแมลงกันฝุ่นนะฮะหรือว่าแบบ ทำให้ยิงไปตัดเนาะเฮ้ย โอเคก็เป็น M1911 ส่วนตรงนี้ก็ hop up ตัดมันออกก่อนแล้วกัน เอามีดมาดิเอามีดมามีดอยู่ไหนมีดอยู่นี่ นี่ก็ คารัมบิดผมเอง นี่ แล้วก็ hop up วางไว้ นี่ก็สาย โอเคเอาปืนไว้ก่อนแล้วกัน ส่วนนี้เขาจะแถมเป็น โซ่แบบ ติดสมมติว่ามันติดลำกล้องเนี่ยเนาะก็เอาแหย่ไปให้มันแบบออกนะฮะ โอเค โทษทีผมเผลอเอานิ้วเข้าวงไกลพอดีติด ส่วนอันนี้ก็เป็น แม็กยังไม่ได้เอาออกมาเลยนี่หว่า เฮ้ย แม็กอย่างแข็ง ผมรู้แล้วทำไมต้องแถมสปริงมาครับมันเป็นแบบนี้นี่เอง ไม่ใช่แถมสปริงแถมที่อันนี้เกี่ยวมา แล้วมันนี่ตรงนี้จะมีตรงเกี่ยวๆตรงนี้อยู่ เดี๋ยวโฟกัสให้มันโฟกัสแป๊บนึงนะ โฟกัสดิเฮ้ย ไม่โฟกัสวะโฟกัสแล้วนะมันจะมีตะขออยู่ตรงนี้นี่ ให้มันปิด กล้อง เกี่ยว เฉีย สปริงอย่างแข็ง สปริงแข็งจังวะ เฮ้ย ตรงนี้ก็ไม่มีแก๊สให้เนาะ ตอนนี้แก๊สก็ยังกำลังเพิ่งสั่งซื้อนะฮะโอเคได้แล้ว นี่แล้วก็มาปิดกับตรงนี้เอามาล็อกกับตรงนี้ที่มันเป็นรูให้ ก็มันไม่ค่อยเข้าหรอกก็ถือแบบนี้แล้วก็กรอกลูกเข้าใส่เลยนะแต่ ยังไม่มีเนาะก็ รอเข้าส่งมาอีกทีแม็กก็จะประมาณนี้ก็ เหล็กอะ ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่เหล็กนะแต่มันอาจจะเป็นแบบ จะพวกอะไรนะ เป็นโลหะนั่นแหละฮะแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะส่วน วิธีการใส่ลูกผมไป EP 2แล้วกันตอนที่ยิงนะฮะอันนี้ก็รีวิวเป็น unboxing กันนะฮะ แม็กก็ประมาณนี้ ที่ปล่อยแก๊สนี่ ตรงนี้ก็รูปล่อยแก๊ส ส่วนอันนี้คืออะไรอยู่ในถุง มันก็คือ อะไรนะ มันคือ เป็นชุด เป็นเอามาสำรองให้นะฮะ ในตัวปืนผมก็จำไม่ได้ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรแต่ก็ เผื่อมันข้างในปืนมันแตกหรืออะไรนะฮะ ความจริงผมกะจะซื้อก๊อกนะฮะแต่แบบ ก๊อกไปทางไหนมันก็หมดอะครับเลยแบบ เลยได้ M1911 แทน เฟี้ยวเลย บอกแม็กก็ตรงนี้ที่มันว้าวๆมาให้ก็แบบเอาไว้สำหรับแม็กที่ใส่แบบCO2 นะฮะ ถ้าแบบระบบ safe อะไรพวกนี้แบบบอกเลยว่าแน่นมากเลยอันนี้มันต้องง้าง กดไม่ได้นะต้อง หลังอ่อนกดไม่ได้ฮะถ้าเราจับแบบเนี้ยยิงแบบเนี้ยมันไม่ปลอดภัยนะเรา ต้อง จับหลังอ่อนบีบหลังอ่อนแล้วก็ยิง แล้วก็มี safe ตรงนี้ด้วยตรงนี้มันจะขึ้นไม่ได้เราต้องแบบ ให้ขึ้นแบบนี้ก่อนแล้วก็ยิงไม่ได้หลังอ่อนก็ยิงไม่ได้เหมือนเดิม ต้องเอาลงมาก่อนแล้วก็ ค่อยยิง ต้องกดหลังอ่อนด้วยฮะ ส่วนนี้ก็ข้างในข้างหลัง โอเค แต่วิธีถอดปืนเดี๋ยว วิธีถอดปืนถอดยังไงวะ จำไม่ได้วะ วิธีถอดปืนมันถอดยังไงฮะ แบบนี้หรือเปล่า โอเคแล้วก็ ใช่จริงด้วยต้องเอาตรงนี้มาแบบตรงกับไอ้ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ ดึงตัวนี้ออกมา เก็บไว้ดีๆแล้วก็ถอดออกมาเลย เนี่ยข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสปริง นี่แล้วก็ชุดอะไรพวกนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นี่ฮะตัวที่เขาแถมมาให้ นี่ถือว่า ดีเลยโอ้ดีนะเนี่ย กัดมันคือการจับ BBgun ครั้งแรกของผมนะครับ ถ้าผมจับยังไงก็ผิดพลาดก็ขออภัยด้วยละกัน ใส่เงาละ ใส่เงา ใส่ไม่เป็น ต้องแบบ นะฮะก่อนอื่นรู้ผมเพิ่งไปศึกษามานะมือใหม่ผมมือใหม่นะผมก็อย่าว่ากันเลยว่าผมไม่เฟี้ยวหรืออะไรเลยหาแม็กถอนแม็กเข้ามาก่อนแล้วก็ ชักหนึ่งที แล้วก็ ชักมาแล้วแล้วก็เอานี่ให้ตรงนะฮะ เอาแบบครึ่งวงกลมเนี่ยให้ตรงแล้วก็ ใช้อันนี้ดันกดเข้าไป แล้วก็ออกมาเดี๋ยวมันก็จะหลุดเองนะฮะ ยังไม่สุดพอ ออกแล้ว นี่ ปืนหนักมาก แล้วก็ถอดออกมาได้เลยเหมือนเมื่อกี้นะฮะ นี่ โอเคแล้วก็วิธีการใส่ แล้วก็เอาแบบนี้ตรงนี้นะ เชื่อมเข้าไป โอเคให้มันได้แบบนี้แล้ว แล้วเอาเห็นนี่ฮะ เอาครึ่งวงกลมเหมือนเดิมตรงนี้นะฮะให้มันจ่อแบบตรงนี้ ใช้สิ่งนี้ พุ่งเข้าไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็นี่ ชึบเข้าไป
Nope.
อัพ <laughs> ปิดรูเดียว โอเค ชึบ เรียบร้อยแล้วก็ได้มันมาแล้วนะฮะ ให้อันนี้มันตรงกับช่องสี่เหลี่ยมเมื่อกี้แล้วก็ดันอันนี้ให้มันตรงลงไปเลยนะฮะ จะประมาณนี้ วิธีการถอดสไลด์ใส่สไลด์นะฮะ ส่วนตรงนี้น่าจะถ่วงน้ำหนักมาให้น่าจะนะส่วน หน้าตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า เล็กๆหน่อยนะฮะมัน เล็งยากนิดหนึ่งนะถ้าเราจะยิงจริงๆ ส่วนนี้จัดไว้ดีๆแล้วกัน ส่วน marking นี่ก็แบบ ตรงนี้ก็ marking มาให้เลยนะฮะ นี่ โค้ อะไรไม่รู้เต็มเลย ส่วนนี้ก็จะไม่มี marking นะฮะแต่จะเป็น serial number แทนนะฮะ ส่วนนกสับอ่ะไปตรงแสง ขยาย ไม่ขยายดีกว่า ปกตินี่แหละ ส่วนนี่นกสับ ง้างลงมาไม่เห็นอะไรเดี๋ยวขอไฟแป๊บ ขาจะเป็นตะคริวปะโถนี่ส่วนนี้นะก็จะเป็นแบบ นี่แหละกดไม่ได้ ต้องง้างนกก่อน จะเป็นแบบนี้ด้านหลัง ส่วนประกับนี่ก็จะเป็นพลาสติกนะฮะ ส่วน โลหะนี่โลหะทั้งตัวเลย โคตรหนัก ผมกะจะซื้อก๊อกเพราะมันเบากว่านี้นะฮะโลหะแค่ครึ่งหนึ่ง โลหะครึ่งบนแล้วก็ ABS ครึ่งล่างมันก็จะเบากว่านี้แต่นี่เกือบโลแน่นอน800กว่ากรัมแน่นอน ประมาณ800-900กรัมนี่แหละผมจำไม่ได้นะฮะ ถ้าผมเอานิ้วเข้าวงไกลแบบอย่าว่าเลยคือต้องปรับให้ชินก่อน ตอนนี้ ยังไม่ชินพอนะฮะ คือแค่นี้ก็หนักแล้วใส่ไม่เข้าไปอีกโอ้โห หนักกว่าเดิม คือแบบ marking บอกไปแล้วก็ รีวิวก็มีแค่นี้แหละฮะส่วนข้างในนี่ก็จะประมาณนี้แหละ โอเค เอาละครับก็การรีวิวก็จะมีแค่นี้เนาะก็แบบ ปวดขาชิบหาย <laughs> โอ้ อ่ะ จุกตัวปืนก็ เสียบไว้ไม่เสียบดีกว่าทิ้งไว้ดีแหละแบบนี้นะก็ เดี๋ยวจะมี EP 2อีกนะก็อาจจะแบบ อีกอาทิตย์หน้านะน่าจะมีนะกัน ทดสอบการยิงนะว่าแม็กรั่วหรือเปล่าแต่ผมว่าแม็กรั่วนี่เป็นการเป็นแบบ ปกติของ BBgun อยู่แล้วนะแม็กทุกแม็กต้องมีแบบเสื่อมนะ ผมไม่รู้ Double bell ที่เขาแถมมาให้นี่มันจะดีไหม ดูเหมือนตรงนี้มันอ่อนๆแปลกๆกลัวมันรั่ว ถ้ารั่วก็ซื้อใหม่ได้อันแม็กละ500เอาละครับก็ เก็บเข้ากล่องก็ มีแค่นี้แหละฮะไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยว ปิดยังไงวะ อ่ะ ก็มีแค่นี้ฮะก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ ขอจบการรีวิวแค่นี้นะฮะก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะก็ see you again next video เจอกันใหม่คลิปหน้านะก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะกล้องก็สั่นอยู่นั่นแหละ ก็ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไม่ได้เปิดตัวเลยได้แค่ intro แล้วกันนะ เจอกันบ๊ายบาย